สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับแหมเริ่มมาพูดผิดเลย สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ของเราก็เป็นป.2 เนาะ เราก็เรียนกันแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ครูก็สอนอัดคลิปไว้แล้วก็ อัพลงใน YouTube ไว้นะครับ แล้วครูก็ส่งลิงก์ให้นักเรียน เรียนใน YouTube เนาะ เอาละเดี๋ยวครูขอร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงสุขศึกษาและพละศึกษานะ จริงๆนักเรียนเคยฟังหลายครั้งแล้วล่ะนะครับ อยากร้องให้ฟังอีกนะ ให้จำ ถ้าจำเนื้อเพลงได้ก็คือจะจำความหมายของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาได้ว่าคืออะไรนะครับ สุขแปลว่าความสุข ศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียน วิชาสุขศึกษา นั้นก็แปลว่าการศึกษาเรื่องความสุข พละคือพละกำลัง ส่วนศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียน วิชาพละศึกษา นั้นก็แปลว่าการศึกษาพละกำลัง สุขศึกษา และ พละศึกษา นั้นก็แปลว่าการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพื่อจะได้มีความสุขอีกรอบหนึ่งเนาะ สุขแปลว่าความสุข ศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียน วิชาสุขศึกษา นั้นก็แปลว่าการศึกษาเรื่องความสุข พละคือพละกำลัง ส่วนศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียน วิชาพละศึกษา นั้นก็แปลว่าการศึกษาพละกำลัง สุขศึกษา และ พละศึกษา นั่นก็แปลว่าการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพื่อจะได้มีความสุข เพลงสุขศึกษาและพละศึกษาเดี๋ยวครูเก็บกีตาร์แป๊บหนึ่งนะครับ นะเพลงสุขศึกษาและพละศึกษาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหมายความว่าอะไรเดี๋ยวครูขอเช็ค การอัดนิดนึงนะว่าอัดแล้วมันเข้าหรือเปล่านะบางทีครู สอนไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันอัดไม่ติดนะครับเอาโอเคเช็คแล้วว่ามันอัดติดอยู่เนาะ อ้าวในเพลงเขาบอกว่านะเพลงในเพลงนี้จริงๆครูเขียนเองแหละครูแต่งเอง นะเขาบอกว่าสุขแปลว่าความสุข ศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียนวิชาสุขศึกษานั้นก็แปลว่าการศึกษาเรื่องความสุข พละคือพละกำลัง ส่วนศึกษาก็แปลว่าการเล่าเรียนวิชาพละศึกษาก็แปลว่าการศึกษาเรื่องพละกำลัง สุขศึกษาและพละศึกษาก็แปลว่าการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพื่อจะได้มีความสุขซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับวันนี้จะเรียนเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนี่ตัวการ์ตูนครูกระโดดเตะบอลเห็นไหมแป๊วแป๊วนี่กระโดดเตะบอลอยู่บนอาคารเรียนด้วย นะ เมื่อเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะครับนักเรียนจะต้อง 1บอกลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี นะครับบอกได้ว่าสุขภาพที่ดีเป็นยังไง 2เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ 3ระบุของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ นะวันนี้เราจะเรียนลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีก่อนนะครับ ได้ยินเสียงจิ้งจกบ้านครูไหมแจ๊ะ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 อ้าวสุขภาพแปลว่าอะไร แฟว แฟวนี่ สุขภาพคือความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ นะไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะจิตใจด้วยความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจที่ไม่เจ็บป่วยไม่มีความพิการ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะนั่นคือสุขภาพนะครับ สุขภาพที่ดี นี่ว้าตัวคนนี้ตัวการ์ตูนนี่โมโหแล้วแปลว่ามันมีสุขภาพจิตไม่ดีแล้วสุขภาพที่ดีคือ มี4อย่าง1ร่างกายแข็งแรง2จิตใจร่าเริงแจ่มใสเนี่ยตัวการ์ตูนนี้จิตใจไม่ร่าเริงแจ่มใสและขี้โมโหเห็นไหม3มีความสุข4มีความปลอดภัยมี4อย่างสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงจิตใจร่าเริงแจ่มใสมีความสุขแล้วก็มีความปลอดภัย เดี๋ยวมาดูทีละข้อนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะสุขภาพทางกายก่อนทำยังไงถึงจะมีสุขภาพทางกายที่ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่มีสาร อื่นเจือปนไม่มีสารพิษนั่นเองนะกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคือ กินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับกินข้าวกินผักกินผลไม้กินเนื้อสัตว์กินนม นะไม่มีสารพิษอย่างอื่นเจือปนดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 6-8 แก้วนะครับน้ำสะอาดกินเยอะๆนะร่างกายมันเพราะร่างกายเราต้องการน้ำเยอะๆนะครับ ออกกำลังกายและเล่นกีฬาเป็นประจำนะอย่างน้อยวันละ 3-4 ครั้ง นะครับออกทุกวันได้ยิ่งดี นอนหลับ พักผ่อนอย่างเพียงพอวันละ 8-10 ชั่วโมงนะครับ นะทำ 3-4 ข้อนี้นะครับก็จะมีสุขภาพทางกายที่ดีนะครับอ้าวสุขภาพจิตใจบ้างนะสุขภาพจิตใจ สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสทำกิจกรรมที่ตนชอบนะครับ มองโลกในแง่ดี ควบคุมอารมณ์ไม่ให้โมโหง่ายนะ ทำกิจกรรมผ่อนคลายความตึงเครียดนี่เห็นไหมมีลูกครูมาเป็นภาพประกอบด้วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัวเห็นไหมลูกครูก็มากอดนะครูกำลังทำงานก็มากอดอยู่ นะครับเดี๋ยวลูกครูจะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะร้องไหมวันนี้ ไม่ร้อง <laughs> นะครูอัดที่บ้านนะลูกครูก็ เดินมาทักทายนะครับลูกครูก็อยู่ป.1 นะเป็นน้องพวกเราเราป.2 อ้าวต่อไปเรื่องความปลอดภัยนะทำอย่างไรถึงจะมีความปลอดภัย 1. หลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะปลอดภัยจากยาเสพติดไม่เล่นไฟไม่เล่นไม้ขีดไม่เล่นไฟแช็กนะมีรุ่นพี่เราเนี่ยจุดไฟแช็กเล่นแล้วก็ไฟไหม้บ้านตัวเองก็มีจบไปแล้วจบไป 2-3 ปีแล้ว ป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุนะครับระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะ เมื่อเจ็บป่วยก็บอกผู้ปกครองถ้าอยู่โรงเรียนก็บอกคุณครู เก็บของใช้และของเล่นให้เป็นระเบียบนะถ้าวางตรงนู้นวางตรงนี้บางทีเราเดินไปเหยียบเดินไปสะดุดมันก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะบางทีเรามาโรงเรียนแล้วโรงเรียนก็มีกฎระเบียบต่างๆเพื่อความปลอดภัยหรือกฎกติกาต่างๆนะครับที่ แต่ละที่เขามีกฎกติกาของแต่ละที่นะเช่นกฎจราจรเดินข้ามทางม้าลายเดินข้ามสะพานลอยมาโรงเรียนก็เดินขึ้นลงบันไดอย่าวิ่งนะครับ นะลงมาข้างล่างก็ใส่รองเท้านะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อ้าวต่อไป มีความสุขนะทำอย่างไรจะมีความสุข มีความเมตตากรุณามีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ นะเวลาเพื่อนเราเดือดร้อนนะเพื่อนไม่มีดินสอยังลบไม้บรรทัดก็ให้เพื่อนยืมนะ เจอหมาเจอแมวบาดเจ็บหรือหิวเราพอจะแบ่งปันอาหารได้เราก็แบ่ง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ไม่คิดริษยาผู้อื่นไม่เบียดเบียนเอาเปรียบผู้อื่น ดูแลและช่วยเหลือสังคมให้มีความสุขนะ ไม่อิจฉาผู้อื่นไม่เบียดเบียนผู้อื่นนักเรียนเคยดูหนังดูละครไหมล่ะตัวร้ายในเรื่องอะ ตัวร้ายในเรื่องที่มันขี้อิจฉาเขาเอาเปรียบคนอื่นเขานะอย่างบ้านครูเพิ่งดูจบไปเรื่อง อะไรนะเรื่องสุสานคนเป็นเห็นไหมตัวร้ายเนี่ยก็คอยจะแย่งสมบัติสุดท้ายก็ต้องตายนะก็ไม่มีความสุขนะครับ อ้าวต่อไป นะนี่ก็จบแล้วเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีทีนี้การบ้าน นะเราพูดถึงเรื่องของความสุขกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขนะครับการบ้านเนี่ย ให้นักเรียนถ่ายภาพนะภาพหรือภาพเป็นภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอก็ได้ กิจกรรมที่นักเรียนปฏิบัติแล้วเกิดความสุขทางใจ ทำอะไรแล้วนักเรียนมีความสุขทางใจนะเช่นเล่นกับเพื่อนเล่นกับผู้ปกครอง หรือว่าใส่บาตรทำบุญตักบาตรให้อาหารแมวหรือว่าช่วยเหลืองานพ่อแม่นะซักผ้าตากผ้าอะไรก็ได้ที่คิดว่าทำแล้วทำให้เราเกิดความสุขมีสุขภาพใจที่ดีสุขภาพกายเราเคยทำคลิปกายบริหารร่างกายมาส่งแล้วคราวนี้ความสุขทางใจให้สุขภาพทางใจดี3กิจกรรมนะครับ3กิจกรรม3ภาพหรือ3คลิปสั้นๆนะครับส่งมาที่ไลน์ของครูนะหรือนักเรียนนั่งร้องเพลงก็ได้นั่งร้องเพลงคาราโอเกะเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขทางใจได้นะ หรือว่าจะทำบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยงานบ้านแล้วแต่นักเรียนเลือกเอาเองนะครับ นะ3คลิปหรือ3ภาพเป็นภาพนิ่งก็ได้เป็นวิดีโอก็ได้3กิจกรรมแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูนะครับนะที่ครูจะ ตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับโอเคนะ วันนี้ก็ เป็นเรื่องของ ความ เรื่องของ การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในชั่วโมงต่อๆไปนะชั่วโมงต่อๆไปก็บางชั่วโมงอาจจะเรียนพละ นะอาจจะเรียนพละหรือเรียนสุขศึกษาก็แล้วแต่นะครับโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ